线，逆水寒。
Sword of Justice เรื่องราวของไอ้หนุ่มกำพร้าที่มีพลังแฝง ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยอาจารย์และแอบปลื้มศิษย์พี่หญิงคนสวยมาตั้งแต่เด็ก นี่คือเกมที่ใครอินจอมยุทธกำลังภายใน ยังไงก็ต้องหันมามองบ้างไม่มากก็น้อย ได้ใช้พลังยุทธสุดอลังการกำราบศัตรู ได้ออกซัดกับจอมยุทธทั่วหล้า ได้แต่งตัวหล่อเท่ และที่สำคัญคือได้ดำดิ่งสู่เรื่องราวที่มากมายเป็นกระบุงโกย ให้ได้เสพกันไม่หยุด ไม่ว่าจะเนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องรอง เนื้อเรื่องย่อย ข่าวลือ เนื้อเรื่องตัวละคร หรือกระทั่งเนื้อเรื่องชาวบ้าน เอ็น พี ซี ก็ยังมี Sword of Justice คือเกมที่สามารถพูดได้ว่า คอนเทนต์ในแง่ของเนื้อหา โอ้โห เยอะมากนะครับ ในระดับที่เกินคาดคิดไปไกล และยิ่งน่าประทับใจมากขึ้น เมื่อพิจารณาว่านี่คือเกมเล่นฟรี แบบไม่มี Pay to Win อีกต่างหาก ตัวเกมโดยรวมเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปรีวิวคลิปนี้ครับ สำหรับพวกเราแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ชวนทึ่งนะครับ แล้วก็ซูฮกเลยจริงๆ คือเรื่องราวในยุทธภพของ Sword of Justice ที่มากมายและอัดแน่นอยู่ในแทบทุกอนูของเกมเลยนะครับ จะเดินหรือว่าเคลื่อนตัวไปทางไหนก็จะเจอ ซึ่งนั่นครับช่วยให้โลกในเกมเนี่ยมันมีความลึก มีชีวิตชีวา มีอะไรให้น่าค้นหาและน่ารับรู้มากกว่าการแค่ทำให้โลกเกมกว้างเอาไว้ก่อน มันน่าทึ่งและชวนเซอร์ไพรส์เอามากๆถึงแม้นะครับว่าด้วยความเป็นเกมมือถือของมันด้วยเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องออกแบบ quest ที่ไม่ได้ลึกหรือว่ายากเย็นอะไรนัก แต่ว่ามันก็ทดแทนมาด้วยความน่าสนใจของ story และการเล่าเรื่องนะครับ เอาตรงๆเลยนะครับ คือกับบาง quest quest เล็กๆเนี่ยพี่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ทางทีมงานก็ทำแล้วมันก็มีในระดับนี้เยอะซะด้วย ยกตัวอย่างครับบาง quest ที่เหมือนจะแค่เข้าไปช่วยชาวบ้าน หาของง่ายๆ แต่ว่ามันกลับลงเอยด้วยการช่วยเจ้าหน้าที่ในการสืบสวนหาคนร้ายและ mechanic ก็คือสืบสวนจริงจังเลยนะครับ มีต้องเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ด้วยเจ๋งมากๆเลย หรือบาง quest ครับก็กลายมาเป็นถูกเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของบ้านหนึ่งที่พลัดพรากกันมานาน ก็ต้องพยายามหาข้อแก้ต่างมาบอกว่าไม่ใช่ เป็นหนึ่งใน quest ที่มี storyline แล้วก็ gameplay ชวนยิ้มสุดๆ ซึ่งนั่นนะครับก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยยืนยันว่า Sword of Justice ไม่ใช่แค่เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มุ่งมั่นนะครับที่จะพาเราเป็นยอดยุทธเพียงอย่างเดียว แต่มันมีชีวิตและการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นด้วย เพราะในความมากมายของเรื่องราวนะครับก็ไม่ได้ยัดใส่ผู้เล่นทั้งหมดในคราวเดียว บาง quest ต้องผ่านเรื่องราวบางอย่างมาก่อน บาง quest ต้องเลเวลถึงก่อน หรือบาง quest ก็จะมาในรูปแบบข่าวลือที่แค่เผอิญวิ่งผ่านไปเจอหรือได้ยิน ส่วนจะตามต่อหรือไม่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นเลย ดังนั้นครับผู้เล่นแต่ละคนจะได้เจอกับประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป หรือแม้กระทั่ง quest เดียวกันเนี่ยก็ยังจบคนละแบบได้ด้วยครับ ขึ้นอยู่กับว่าสำรวจมามากน้อยแค่ไหน หรือว่ากล่าวตอบอะไรกลับไป แน่นอนว่ายังไม่นับรวมนะฮะเนื้อเรื่องหลักสุดเข้มข้นที่มาเติมเต็มคนเบียวจอมยุทธอย่างเราๆกับภารกิจตามหาเบาะแสครอบครัวตัวเองให้ได้ภายในหนึ่งปีก่อนที่จะถูกพิษกู่เล่นงานจนด้องซิ่งไปที่จะพาเรานะครับไปเจอกับ เอ็น พี ซี มากหน้าหลายตาพร้อมกับปลดล็อก quest รองๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฉาก cutscene ของเนื้อเรื่องหลักนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่าจะมีกราฟิกในระดับมือถือเล่นได้อะไรแบบนั้นเลยอาจจะไม่ได้สวยจนตาแตกอะไรแต่มันก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับไม่ได้แย่แล้วก็มีองค์ประกอบศิลป์ที่งดงามตลอดจนการกำกับ cutscene นะครับได้ดูเหมือนอนิเมะจีนสู้กันมันๆอะไรแบบนี้ก็นับว่ายอดเยี่ยมเอามากๆเลย อย่างที่บอกนะครับว่าโลกในเกมเนี่ยโหกว้างใหญ่นะครับมีหลายเรื่องราวให้พบเจอแต่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องราวนะครับเพราะว่าเพราะเกมนี้เนี่ยยังให้รางวัลผู้เล่นที่ออกสำรวจตัวเกมด้วยถึงแม้นะครับว่าเกมเนี่ยจะมีระบบเดิน auto ไปยังภารกิจก็ตามนะครับถ้าหากเป็นเกมอื่นเนี่ยก็คงกดกดไปได้เลยไม่ต้องคิดอะไรแต่เกมนี้นะครับกดแล้วอาจจะต้องมีดูด้วยนะครับว่าพลาดอะไรไปหรือเปล่าเพราะระหว่างทางครับบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่ซ่อนจากหนทางที่ไปอยู่เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น quest ลับหีบสมบัติหรือมินิเกมอีกหลายชนิดครับให้ได้ลองเล่นกันเพื่อรับรางวัลในตอนท้ายรวมไปถึงเหล่าบอสพื้นที่นะครับซึ่งรอคอยการท้าทายจากผู้เล่นอยู่เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับยิ่งสำรวจมากยิ่งได้มากครับด้วยการที่เกมเขาไม่ได้ Pay to Win นะครับสายฟรีเนี่ยบอกเลยว่าถ้าขยันขยันลืมตาอ้าปากได้ไม่ยากเลย นอกจากนี้นะครับสิ่งที่พวกเราชอบมากๆของ Sword of Justice นะฮะก็คือมันจะมี moment บังเอิญแบบฉบับนิยายกำลังภายในอยู่พอสมควรครับบังเอิญไปได้ยินข่าวลือบังเอิญเจอตัวละครหรือบังเอิญตกเหวไปเจอวิชาไอ้อย่างหลังนี่น่าประทับใจมากครับเพราะว่าเล่นไปแบบไม่ได้ดูไกด์หรืออะไรแค่พยายามจะไปให้ถึงจุดหมายแต่ว่าดันพลัดตกเขาเกมก็เหมือนจะทำว่าเราตายแต่จริงๆไม่ใช่ครับคือไปโผล่ในถ้ำลับแล้วก็ได้วิชามาแบบงงๆแบบนี้โอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเจ๋งเลยครับบอกเลยว่าตอนเล่นจริงเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆแต่การเล่นเกมนะครับและไปถึงระดับยอดยุทธหรือว่าใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นเนี่ยนะครับผมก็จะพึ่งแต่เรื่องบังเอิญไม่ได้นะครับและก็อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ไม่มี Pay to Win ผู้เล่นครับจึงจะต้องขยันเป็นพิเศษหากต้องการจะไปยืนอยู่บนห่วงโซ่ของวงการกำลังภายในตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ dungeon นะครับทั้งแบบรายวันและก็ dungeon ที่ต้องไปสำรวจเองซึ่งถ้าหากอยากจะได้ไอเทมมาเสริมแกร่งนะครับก็ต้องหมั่นลงไปลุยให้สม่ำเสมอนอกจากนี้ครับตัวเกมยังมีระบบอาชีพสามัญอีกมากมายให้ได้มาเสริมทักษะเพื่อให้ตัวละครนะครับมีศักยภาพมากขึ้นในการใช้ชีวิตในเกมครับอย่างเก็บเกี่ยวงานเหมืองศิลปะและก็ดนตรีเป็นต้นโดยการไปเล่นฟีเจอร์เหล่านี้ครับจะไม่ใช่แค่ทำไปเพื่อให้ได้ status ใหม่ๆหรือไอเทมใหม่ๆนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะยังพาไปพบกับ gameplay หรือมินิเกมปั่นๆให้ได้เล่นกันในเกมด้วยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหขยันทำกันจริงๆ อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องพูดเลยก็คือระบบ พี วี พี ครับ ผู้เล่นสามารถลงโหมดนี้ลุยวัดฝีมือกันได้ทั้งแบบเดี่ยวและหมู่คณะ มีหลายโหมดให้เลือกสรรเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่มี Pay to Win จึงมั่นใจได้ว่าเวลากดลง rank เราจะได้เจอคนในระดับใกล้ๆกันครับ แต่ว่าวาสนาเนี่ยจะเทียบเท่ากันหรือไม่อันนี้ต้องไปท้าเทียบดู เพราะว่าถึงระดับจะใกล้กันก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากอีกฝ่ายเนี่ยขยันเล่น ขยันสำรวจกว่า ก็อาจจะมีวิชาที่เราไม่มีก็ได้ ซึ่งนั่นทำให้ระบบ พี วี พี ในเกมนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สนุกสนานและชวนลุ้นสุดๆครับ สำหรับใครนะครับที่ครั่นเนื้อครั่นตัวอยากจะเสียเงิน หรือต้องการจะ support ทีมพัฒนาก็มีส่วนให้จ่ายอยู่นะครับ อย่างเช่นว่าเกมยังมีการขายของในแนว Battle Pass เพียงแต่ของทุกชิ้นใน Pass เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถหาได้ในเกมอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าจะเอาของจริงๆ ตอนนั้นเลยอะไรแบบนั้นก็อ่ะจ่ายมาอะไรแบบนี้ นอกจากนั้นครับการจ่ายเงินในเกมก็จะไปในแนวทางของการซื้อความสวยเท่หล่ออะไรแบบนั้นเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมครับหรือถ้าหากอยากจะเหาะเหินเดินอากาศแบบติดแกรมไม่มีเรื่องความเก่งกาจมาคำนวณก็มีให้ซื้อเช่นกัน แน่นอนนะฮะว่ากาชาก็ยังมีครับ เรียกได้ว่าหากใครจะจ่ายก็เป็นไปด้วยความต้องการในแง่ของรูปลักษณ์ล้วนๆเลยครับ ส่วนสายฟรีที่ไม่โดนกิเลสครอบงำก็เล่นเกมแบบไม่ต้องเสียสักแดงก็ได้ยาวๆ เพราะส่วนตัวแล้วนะครับรู้สึกว่าพวกเสื้อผ้าหน้าผมที่เกมมีให้แต่เดิม หรือหาได้ในเกมเนี่ยก็ดูดีเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าหากรู้สึกว่าไม่พอก็เข้าไปซื้อกันซะ มองมันเผินครับรูปลักษณ์ของ Sword of Justice นะครับอาจจะเหมือนเกมจีนที่หลายๆคนเห็นก็อาจจะเบือนหน้าหนีไปก่อน ไม่ว่าจะภาพลักษณ์ของกราฟิกหรือว่า interface แต่เชื่อเลยนะครับว่าถ้าหากคุณได้ลองก็น่าจะประทับใจมันมากกว่าที่คิดครับ ด้วยระบบที่มีอะไรให้ทำเยอะ แต่ก็เข้าถึงง่าย ไม่ต้องจ่ายสักแดงก็เก่งได้ และที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับก็คือเรื่องราวที่มันอัดแน่นอยู่ในทุกอณูของการเดินทางนะครับซึ่งไม่ใช่แค่เยอะนะครับแต่มันยังถูกเล่าอย่างมีชั้นเชิง มีเนื้อมีหนังมีชีวิตครับแถมยังรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ มันจึงเข้าใจได้ง่าย ชวนให้สนุกสนานแล้วก็ติดพันครับ ซึ่งเป็นแก่นหลักเลยนะครับที่ทำให้หลายๆคนตกหลุมรักนิยายหรือว่าซีรีส์กำลังภายในของจีน อย่างหัวปักหัวปั๊มครับ และถ้าหากช่วงนี้คุณอยากลองเป็นจอมยุทธออกท่องยุทธภพ Sword of Justice เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ที่สำคัญเรามี member เริ่มต้นเดือนละ ห้าสิบ บาท ยังไงก็สนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้มีคอนเทนต์ให้ดูข้างในด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ